พ่อ
เนาะ
เฮ้ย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 มึงเป็นใครเข้ามาบ้านกูเนี่ย
เอา เปล่าไม่เป็นไร
มึงตามลูกสาวกูทำไม
เปล่ากูไม่ได้ตาม กูเดินมาหาน้องเฉย
ตามหนูรู้จักกันเหรอลูก
ไม่รู้จัก
แล้วมันยังไง
มาตามมาขอเบอร์หนูหลายวันแล้วเนี่ย
อ้าว
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะก็ลูกสาวกูอ่ะมึงตามมาขอเบอร์โทรเนี่ย
เอ้า กูรู้แล้วกูก็ขอเบอร์กูเป็นห่วงอยากจะโทรคุยกับลูกมึงไง
ไม่ต้องเป็นห่วงกูเป็นพ่อกูดูแลลูกกูได้
เป็นพ่อก็ดีแล้วงั้นรับรู้เลยว่ากูรักลูกมึง กูอยากได้ลูกมาทำเมียได้ป่ะ
โอ้โห น่าโดนนะ
ทำไมอ่ะ โดนไงนี่กูรักลูกมึงแล้วกูบอกกับมึงให้รับรู้เนี่ย
ไม่ต้องมารักลูกกูลูกกูกูรักได้
ก็กูรักนี่กูไม่ได้รักแบบพ่อกับลูกกูรักแบบกูอยากได้เป็นผัวลูกมึงอ่ะ ไอ้เหี้ยกูเห็นลูกมึงอ่ะเอาเฮ้ยมึงตบกูไหมอ่ะ
ไปตีไอ้เหี้ย ก็มึงพูดก้าวร้าวลูกกู
ฮะ เดี๋ยวกูโทร
ลวนลามลูกกูอ่ะ
นี่มึงทำร้ายร่างกายกูกูโทรแจ้งตำรวจได้นะ
มึงพูดลวนลามลูกกูอ่ะ
ลวนลามอะไรนี่กูบอกกับมึงให้มึงรู้เลยว่ากูรักลูกมึงกูเห็นลูกมึงอะเดินกลางจังเลยทุกวันเลยแล้วกูเห็นเนี่ยเห็นไหมขาวขาวใหญ่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เนี่ยมึงลวนลามลูกกูเนี่ย
ก็กูอยากเป็นผัวลูกมึงมึงจะให้กู ทุกวันเลยไง
ก็เรื่องของมึงแต่ ยุ่งกับลูกกู
นี่กูบอกมาจากใจเลยอะแล้วมึงตบกูกูโทรแจ้งตำรวจจับแม่งเลย
โทรมา
พูดดีมึงทำร้ายร่างกายกูตบกูไหมไอ้แม่ ไอ้
มึงพูดลวนลามลูกกูอยู่เนี่ย
มึงระวังเลยมึงตบกูนะระวังลูกสาวมึงอะ
ทำไม
กลับจากโรงเรียนเดี๋ยวกูพาหมกเข้าป่าที่
ฮะหมกเหรอหมกเข้าป่าเหรอ
พ่อ
หมกเข้าป่าเหรอฮะ มาดิลุกขึ้นมา
พ่อเข้าบ้านก่อน
ลุกขึ้นมา
พ่อเข้าบ้านก่อน
น้ำโทรศัพท์แจ้งตำรวจเลย ลากคอแม่งเข้าตารางไปอยู่ในตารางดิ ติดเปล่าก็ไม่รู้ไอ้ โทรยังลูก
ฮัลโหลค่ะ
โทรมาเลย
มีโรคจิตเดินตามอยู่อะค่ะ
โทรมา เก่งนะ
ตรงหมู่ ค่ะ ซอย8ค่ะ ตอนนี้ พ่อต่อยมันสลบแล้วอะค่ะ รีบมาหน่อยนะคะ ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็เดินตามหนูประจำเลยเหรอลูก
ใช่พ่อมันขอเบอร์ทุกวันเลยอะแล้วหนูก็เดิ
แล้วหนูทำไมไม่บอกพ่อล่ะ
นมาหนูก็ไม่คิดว่ามันจะเข้ามาขนาดนี้ไง
ดีถ้าพ่ออยู่บ้านน่ะถ้าพ่อไม่อยู่บ้านอะไรจะเกิดขึ้นน่ะ
เดี๋ยวตำรวจก็มาแล้ว
แม่ไปนอนในตารางเลย
อืม มันโรคจิตอะมันติด ก็ไม่รู้
พ่อว่าลักษณะจะใช่หนูเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วลูกพ่อต้องไปส่งหนูโรงเรียนทุกวันแล้วไปรับไปส่งแล้ว
พ่อก็ระวังเดี๋ยวมันตื่น
ให้มันตื่นมาสิ
โรคจิต
ได้ยินเสียงรถจะน่าจะมาแล้ว